พระอาจารย์ไต่เสียว่าว่าตั้งตั้งเท่านี้แต่ว่ายังไม่ได้วางตำแหน่งว่าวางตรงไหน คือพวกพวกลูกศิษย์อะค่ะจะจะโปรโมทให้คนมาทำบุญตามที่อากงไต่เสียชี้แนะไป แล้วทีนี้ หัววัวกับหัวม้าต้องต้องตั้งเลยไหมคะพระอาจารย์พระอาจารย์วางตำแหน่งบอกจะได้สั่งมาเลย
ฉีที ให้ เอามา เลย หรือ จะ เก็บ ที่ใด
ก็ถ้ามาก็คงจะต้อง
พระอาจารย์บอกว่าให้ ถ้าถ้าเริ่มสร้างชั้นไหนให้สั่งพระชั้นนั้นก็คือจะสั่งจะสั่งไว้ก่อนแต่ก็ชะลอการส่งมาเลยค่ะพระอาจารย์ อาจจะเก็บไว้ที่ตึกก่อนหรือว่าที่โกดังที่สวนตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มสร้างบางส่วนไว้ก่อนพอได้ไปก่อน
ปิด
ปิดตา
ตาหรือ
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องสั่งน่าจะเป็นเอ่อ เอากง เอากง
มี
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ป่วยอยู่
ฝั่งนี้ ธูป สิบห้าดอก
ธูปสิบห้าดอก
จะ เอา เจ้า เรื่อง มาถาม
เหรอคะ
ครับผมเอาสิบห้า
ห้าดอก
ไม้ถูกกล้วยอยู่ใส่วะไอ้เนี่ย
กล้วยถูกกล้วยเดี๋ยว
ปวกกล้วยปวกกล้วย
กล้วย
ถูก
ปัก ดิน
พี่แนทพี่แนทไปปักมา ห้าม ห้ามกระถาง ปักลงดินห้ามใส่กระถาง
ปักห้ามใส่กระถางหรือปักลงดินเลย
หนุนเกาะกลาง
ก็ได้
ไปเกาะกลางไปเลย
ไปเกาะกลางได้ระวังรถ สี่ สี่จาง
ตีจังว่ามา
สี่จางวังมา
สาธุ
สาธุ
ฝาก ความ คิดถึง ไป ไปกับ เนย ตีจาง ช่วง
ช่วย
ช่วยดู อยู่นะ อีว่า แบบนี้ ฝาก ความไป
ฝากความไปหาอาจารย์แจ็คว่าท่านดูอยู่ กี่ครั้งช่วยดูอยู่ ฝากความคิดถึงไปกับเนย
ตั้ง แนว ตั้งแนว
ยาว
แนวยาว
แนวเท่ากัน
ๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
ระดับเท่ากัน
ระดับเท่ากัน
ยายเขียนเลยค่ะอันนี้อันที่หนึ่ง
อัน อันนี้ต้องย้ายไป อันนี้ย้ายไปอยู่ตรงนี้ อันนี้
กลับกัน
ครับ
กลับมาอยู่ตรงนี้ สลับ
สลับกัน
หมุนอ่าสลับกันครับ
แล้วเอา สีจัง
ตีจังอ้วง
สูงค่ะ
เป็นพระสูงอันนี้ต่ำแต่สียะต่ำลงมาครับเปากงต่ำกว่าสียะ
สูง
ค่ะอันสององค์
อัน
เอาติดกัน
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันระดับเท่ากันใส่สูงครับเปากงเท่ากันระดับเท่ากัน
แล้วอากงครับอีกหนึ่งว่าถ้า บูเท่ากับแบเท่าเนี่ย ถ้าอยู่ข้างนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ อันนี้ก็ต้องเท่ากับ องค์องค์เท่ากันแสดงว่า
ต้องตั้งต่ำกว่าไหมคะถ้างั้น ต่ำกว่าลงมา
ต่ำลงมาอีก
ถัดลงมา
อันนี้หนึ่งชั้นสองชั้น สูง
เท่ากัน
เท่ากัน
อันนี้
ต่ำกว่า ต่ำลงมา
ต่ำ
แล้วอากงบูเท่ากับเอ่อแบเท่าเนี่ยองค์เท่ากับอาเจ็ดอาแปด แล้วเปากงนี้ต้องเท่ากับไต่ซื้อเยอะไหมหรือว่ายังไงครับหรือว่าเล็กกว่าหน่อยนึง
ถ้าเท่ากันก็สวย
ใช่
เท่ากัน
เท่ากันเท่ากับไต่ซื้อเยอะ
นั่ง
นั่ง เก้าอี้
เก้าอี้
มังกร
มังกร
นั่งเก้าอี้มังกรเปาเปากงนั่งเก้าอี้มังกร
ชุด ดำ
ชุดดำ
นั่งเข้า
อี้มังกร
ชุดดำ
มังกร ดำ
ไปไปไป
ถาม
ถามเลย
ถาม
ถามมีอะไรไหม
จงจงผุยกับกิมจือแป๊ะนี่เอาเอายืนหรือเอานั่งคะพระอาจารย์ ยืน
ยืน
พระอาจารย์คะ ตีตีจังหวงนี่ จะขอแกะองค์ใหม่เป็นองค์ไม้นะคะพระอาจารย์หรือว่าจะใช้องค์เดิม พระตี่จั่งอ๊วง นั่ง
นั่งสิง ตาม ตำรา เอาให้ งดงาม อย่า ตั้งเล่น
ได้
แบบนี้คล้ายๆอย่างนี้
ถูกต้องครับ
เสื้ออย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้
ไม่
ไม่ ยก ป้าย นั่ง สบายสบาย
เราไม่
ไม่ต้องยกป้ายเอามือท่านธรรมดา
ไม่มีป้ายอ่าเอาเอาธรรมดา
ตีจัง
ตีจ้าง ตีจ้าง
เข้าใจนะ
ตี
ค่ะพระตี่จั่งอ๊วง
ตีจ้าง
อย่า ให้ใครว่าได้
ค่ะเป่า
ใหญ่ หน่อย
ค่ะ พระตี่จั่งอ๊วงนั่งสิง ตามตำราเอาให้งดงามอย่าตั้งเล่นไม่ยกป้ายนั่งสบายสบายอย่าให้ใครว่าได้เอาใหญ่หน่อย
เราคงไม่เราไม่เอาอย่างนี้เอาแบบนั่งธรรมดาไม่ต้องมีป้ายนั่งแบบสบายๆ แล้วก็บูเท้ากับแต่เท้าก็ยืนแบบอยู่ข้างกัน แบบสองจะได้เวลาสั่งจะได้สั่งพร้อมกัน เพราะมันต้องสั่งชุดชุดชุด
ชุด ทอง
อ๋อ กิมจีแปะ
สาม กิมจือแป๊ะ
จงผุย
คุยแล้วก็สอง
สองนี้ชุดเป็นสีทอง
สีทอง
ชุดเป็นสีทอง
แป๊ะ จง
โซน ทองออกโซนทอง
โซนทองโซนทอง
กิมจือแป๊ะจงขุยแล้วก็
คุยแล้วก็อะไรสอง
หัวหัววัวหัวม้าใช่ไหมคะ
หัวหัวหัวม้า
อ่าใช่ออกโซนทอง
อ๋อส่วนทองก็คือเนี้ยเป็นทองอ๋ออันนี้ไม่ใช่
อ่า
อันนั้น ตี
ตีจูยะ
ตีจูเอียะอ่ะ
โซนสีทอง
หลีเอียะ
เท่านี้
หลีเอียะเอาเท่าเท่า
หลี โป๊ยโป๊ยเซียนหรือเปล่า
ถูกต้อง
อืมอืมเยอะ
หลีเอีย
เฉพาะตีจู้
ตีจู้อ๋อตีจู้เอาสิบหกนิ้ว
จู้
สิบหกนิ้ว
พอ
แล้วต้องมีต้องอยู่ในถ้ำใช่ไหม
ถูกต้อง
อยู่ในถ้ำแล้วก็หลีเอียเสือ
นั้น ทำตัวใหญ่ๆ
ทำเป็นเสือ
เสือโคร่ง
เสือโคร่ง
สีดำเหลือง
ถูกต้อง
สีดำ
ค่ะ มังกรเอากี่ตัวคะพระอาจารย์มังกรพ่นน้ำในสระ
ถ้า
ตัวเดียว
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 จะ ทำ ป้าย ใส่ พื้นบ่อ ให้ เมื่อ เมื่ออะไรเมื่อ เมื่อใกล้ เสร็จ
ค่ะ
จะเป็น ฮุ จุ้ย
ฮวงจุ้ยอ๋อน้ำมนต์
หุกจุ้ยอ๋อจะเป็น
น้ำมนต์
น้ำมนต์ให้เข้ามาแบบนี้ จุ้ย
ดี เสร็จ ไม่นั้น
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกิน
สิบแปดเดือน
แปดสิบแปดเดือน แปดเดือน
แปดเดือน ชั้นล่าง
สาธุค่ะ
สิ้นปีนี้ก็เห็นชั้นล่าง
เออ
สาธุ
อากงอากงเกียรตินางอะไรปล่อยจี้จ่อยจ่อย
มี
นี่
จบ
อันไหนเก่าอยู่
พระอาจารย์คะแล้ววันวางศิลาฤกษ์หลังทุบค่อยถามใหม่หรือว่าพระอาจารย์จะบอกเบื้องต้นเลยคะวันวางศิลาฤกษ์วันที่สิบสามมีนาค่ะพระอาจารย์ ต้องต้องเตรียมอะไรบ้างพระอาจารย์จะมาชี้แนะอีกทีหรือว่า
จะมา เมื่อ โล่ง
อ๋อให้ทุบก่อนได้ค่ะพระอาจารย์สาธุ
โล่งก่อนแล้วท่านจะมาอ่าแล้วท่านจะมาชี้แนะอีกครั้ง
อากงครับผม ผมคือว่าผมคิดอย่างนี้คนที่มาจากทางไกลอ่ะ วันนั้นถ้ามาผมอยากให้อากงไต่เสียนะรับเขาเป็นลูกศิษย์ถวายตัวได้ไหมครับเนี่ย ถามเดี๋ยว
ถาม
วันวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ซิงเกีย เจียที
ถูกต้อง
ซิงเกียเจียที
เรื่องการรื้อถอนอะไรพระอาจารย์มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
อากงถ้าถึงว่าอาอากงก็อยู่ช่วยดูอยู่แล้ว
ดู
แล้วก็ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่ามึงอากงไต่เสียแล้วบอกว่า อยากจะเข้าข้างบ้านอากงบอกไปถามคนก่อน
ถูก
ใช่
ไปถามคนบิวไปถามคนก่อนไป
ต้อง
เพราะมันมันถ้าได้ไปที่
มา
มา
หมดนะ
นั่ง
นั่งอยู่
อยู่
จบ คุยกีขอ พรได้อ๋อครับท่านมา
สาธุค่ะ
อ๋อสาธุ
ครับผม
กำลังจะบอกพระอาจารย์ว่าจะให้ขึ้นไปอยู่จะขอพร
สาธุ
พระอาจารย์มี
คือตอนนี้
มีอะไรแนะนำไหม
ตอนนี้ทัวร์พุ่งแปด ทุกทุกคน
ห้า
ไม่ต้องกลัวอากงปอหอ
ขอพร
อีอี
อี อีก
อีกยาวอืม
อีกยาว
อันนี้ชั้นนี้แล้วก็วันนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จบ
เอามาแล้วอีจะขอพร
แค่นี้
อี
แค่นี้ก่อนโห
ก่อน
อีจะขอพรนะกง
จะ จะเอาส้มขอบคุณพระอาจารย์ชี้แนะ
ชี้ชี้แนะลูกศิษย์หน่อย
ลูกศิษย์ ใช่ ใช่พระอาจารย์ชี้แนะ ทีนี้คิวอากงไต่เสีย
อี
อีดัง
อีดัง
โอ้ตอนปีปีนี้ทุกศาลเจ้าในฝั่งฝั่งโป๊ะนี้ทุกที่นี้โอ้โหอากงไต่เสีย
ฮ่า
ดังมากเลย
ดัง จริง แต่ จริง จึง ดัง
อากงคือหยิก เพียงนังไรอากงไต่เสี่ยว
เอาเอาโหสิกรรม
อโหสิกรรมจ้าอโหสิกรรมให้เขา
อโหสิกรรม
มีอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะพระอาจารย์
เป่งอังอยู่อี
จบนะ
น่าจะจบแล้วค่ะพระอาจารย์
ราบรื่น
แต่ปักขอพรมาหมดทั้งชุดเลย อากงครับนิดนึงหัวหัววัวหัวม้านั่งเจียเจียจอบิไกอากง
ไม่
เราไม่ได้เรียกเหรอ หัววัวแบะแบะแบะเท้าอะที่เขาเขาเรียกอะไรไม่ได้
เรียกท่าน
ท่าน
ว่า อากง จบ จริงจริง อีมา กับ เปากง
เป่ากงอ๋อ
พระอาจารย์คะวันที่วันที่สิบสองนี่ก่อนทุบก็จุดของฮุกโจ้ทุกองค์ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
จบนะ
จบแล้วค่ะจบแล้ว
ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นะคะ เราจึงขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะคะ ร่วมบุญสร้างองค์ตี่จั่งอ๊วงหรือพระกษิติครรภโพธิสัตว์นะคะ ให้ประดิษฐานไว้ที่ชั้นใต้ดินของวิหารพุทธเมตตาโรงเจอากงเห้งเจียจังหวัดเลยค่ะ มาร่วมบุญกันนะคะ ท่านใดมีความสนใจนะคะ ต้องการสั่งจองเหรียญอากงเห้งเจียค่ะ สามารถติดต่อไปที่สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์ได้เลยนะคะ ยังมีเหรียญให้สั่งจองอยู่นะ รายได้ร่วมบุญทั้งหมดนะคะนำไปสร้างพุทธวิหารนะคะ เมตตาอากงเห้งเจียจังหวัดเลยค่ะ